สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ ตอนนี้อาจิพาพี่ๆทุกท่านค่ะ มารับชมกับผลิตภัณฑ์ 1 ชิ้นค่ะ ที่อาจิได้ใช้งานในชีวิตประจำวันค่ะ กับนี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ของ NANOPULSER ค่ะ เป็นตัวยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะ ยังช่วยการจ่ายไฟในรถยนต์ได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ใช้ได้ทั้งน้ำมันเบนซิน ดีเซล แล้วก็การทำงานเครื่องยนต์ของระบบไฮบริดด้วยค่ะ นี่จะบอกว่าอาจิใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะไปทำการติดตั้งให้ดูค่ะ เรามาทำการติดตั้งกัน ขออนุญาตดูก่อนนะคะ นี่กับคันนี้เลยค่ะ จะบอกว่าอาจิใช้รถเกือบทุกคันในบ้านเลยค่ะ ก็จะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นตัวนี้เลย จะเป็น Toyota Alphard ค่ะ ที่อาจิใช้ตัวนี้เป็นตัวปี 2010 เดี๋ยวเรามาทำการเปิดฝากระโปรงกันค่ะ นี่เดี๋ยวอาจิทำการติดตั้งให้ดูเลย จะเป็นตัวนี้ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบตเตอรี่ของเราเนาะอาจิได้ทำการแกะออกจากกล่องไปที่เรียบร้อยค่ะ นี่เห็นไหมว่าเขามีตัว 3M ค่ะ เป็นกาวสองหน้ามาด้วย เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เราแกะออกแล้วก็การทำงานดีขึ้นตรงนี้ เพื่อให้เกาะกับตัวแบตเตอรี่ได้ดีค่ะ เป็น Made in Japan ด้วย การติดตั้งง่ายมากๆเลยค่ะ ดูตามสายแล้วก็ขั้วของแบตเตอรี่ค่ะ นี่ก็จะมีขั้วสีแดงบอก เป็นประจุนี่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไขตัวหัวน็อตออกนิดนึง แล้วก็หมุนกลับเข้าไปค่ะ เพื่อให้แน่น แนะนำให้ใช้ไขควงหรือประแจค่ะ ในการหมุนกลับ อันนี้อาจิติดตั้งให้ดูเฉยๆเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุนปิด ส่วนสายไฟค่ะ เราสามารถพันสายไฟหรือเก็บสายไฟให้เรียบร้อยได้เลย เห็นไหมเอ่ย มีแสงไฟขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะ อาจิได้พาพี่ๆติดตั้งกันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็จะมีแสงสีน้ำเงินขึ้นแบบนี้เลย NANOPULSER ตัวนี้ค่ะ จะบอกว่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ เป็นตัวช่วยยืดอายุแบตเตอรี่การทำงานรถยนต์ของเราค่ะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น และที่สำคัญสามารถจ่ายไฟภายในรถยนต์ของเราค่ะ ทำให้แอร์เย็นฉ่ำดีมากๆเลยค่ะ นี่ และเดี๋ยวอีก 2 ชิ้นค่ะ อาจิก็จะไปทำการติดตั้งในรถของอาจิทั้ง 2 คันค่ะ เราหยิบชิ้นนี้มาเลย 2 ชิ้นนี้มาเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Alphard เช่นเคยค่ะ ตัวนี้จะเป็นปี 2017 ค่ะ นี่ก็ปิดลงมา ด้านนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ กับแบตเตอรี่ค่ะ นี่ มีคู่มือการใช้งานมาด้วยค่ะ สามารถติดตั้งลงไปแบบนี้ได้ค่ะ อาจิก็ยังจะไม่ได้ใส่ตัวนี้ให้ดูเนาะ นี่ จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ปีไหนยังสามารถใช้ตัว NANOPULSER ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ นี่ มาคันนี้ค่ะ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ และที่สำคัญค่ะ ใครที่มีรถที่เป็นตัวแบตเตอรี่ไฮบริดก็สามารถใช้ตัว NANOPULSER ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นี่มาทางนี้เลย ในคัน Mercedes-Benz ของอาจีเองก็ใช้เช่นเดียวกัน ก็แค่นี่ค่ะ เราแกะออกมาแบบนี้ง่ายๆ นี่เขามีแถมตัว 3M มา นี่ค่ะ สามารถวางแบบนี้แล้วเก็บพันสายไฟให้สวยงามเรียบร้อยได้เลย นี่ค่ะ กับ NANOPULSER ค่ะ จะบอกว่าน่าใช้จริงๆ เดี๋ยวเราไปสรุปกันตรงนู้นดีกว่า กล่องร่วง อาจิใช้งานเองจริงๆค่ะ นี่เห็นไหมมีหลักฐานนะว่าอาจิใช้งานเองจริงๆ กับตัว NANOPULSER ค่ะ ที่เป็นตัวยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่รถยนต์ของเราค่ะทำให้มีอายุการใช้งานมากยิ่งขึ้น ช่วยจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ อาจิแนะนำเลยค่ะกับตัว NANOPULSER อาจิใช้เองในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ใครสนใจค่ะ เดี๋ยวอาจิจะทิ้งเบอร์และลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆค่ะ และกดคอมเมนต์เข้ามาติชมกันได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่คอยเสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family ค่ะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
NANOPULSER อุปกรณ์สร้างคลื่นความถี่ไฟฟ้า ที่ใช้ติดตั้งกับแบตเตอรี่รถยนต์ ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่รถยนต์ จากทั่วไปที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือน ยาวนานขึ้นเป็น 18-24 เดือน ขึ้นอยู่กับการใช้งาน โดยได้รับการทดสอบ และรับรองจากสถาบันชั้นนำในประเทศญี่ปุ่น ช่วยประหยัดน้ำมันรถยนต์ ใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล รวมทั้งเครื่องยนต์ระบบไฮบริด ทำให้ระบบเครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เครื่องยนต์เผาไหม้เต็มที่จากการที่กระแสไฟฟ้าส่งออกจากแบตเตอรี่ไปสู่เครื่องยนต์ที่มีความเสถียรในประเทศสิงคโปร์ NANOPULSER ได้รับการยอมรับจากตัวแทนผู้นำเข้ารถยนต์อย่างเป็นทางการ อาทิเช่น Toyota Honda Lexus Ford Peugeot จนทำให้ NANOPULSER เป็นอุปกรณ์เสริมอย่างเป็นทางการของบรรดาค่ายรถยนต์เหล่านี้ NANOPULSER สินค้ารับประกัน 5 ปี